สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว จะได้รับเงินวันไหน เช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ทางรัฐบาลให้ความช่วยเหลือ โดยจ่ายให้เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ซึ่งเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับการเปลี่ยนสถานะกันหลายคนเลยนะคะ ซึ่งก็ได้รับการเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวที่มีคำว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ สงสัยว่าสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วจะได้รับเงินวันไหนนะคะวันนี้นะคะทางช่องของเราก็ได้รวบรวมนะคะว่าเป็นวันที่คาดการณ์ว่าจะได้รับเงินนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมดังนี้นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็คาดว่าพ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินโดยเร็วที่สุดในวันที่แปด พฤษภาคมนะคะสำหรับธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ธนาคารออมสิน ธนาคารธกสก็จะได้รับประมาณวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ ส่วนธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธนชาต ธนาคาร ที เอ็ม บี แล้วก็ธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็จะได้รับเงินเร็วที่สุดประมาณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สถานะเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับพ่อแม่ที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวว่าได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคมนะคะ คือสถานะเปลี่ยนตอนวันที่ ห้า และวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะได้รับเงินเร็วที่สุดสำหรับธนาคารกรุงไทยก็คือวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าวันที่ แปด ไม่ได้นะคะ และธนาคารออมสินก็จะได้เร็วที่สุดก็เป็นวันที่ แปด นะคะ ถ้าวันที่ แปด ไม่ได้ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ธนาคารธกส ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะได้เร็วที่สุดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ส่วนธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็จะได้เร็วที่สุดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อวันที่ ห้า และวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ต่อไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนะคะ วันที่คาดการณ์ว่าจะได้รับเงินนะคะ ธนาคารกรุงไทยก็จะจ่ายเร็วที่สุดก็คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ธนาคารออมสินก็จ่ายเร็วที่สุดวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเช่นกันค่ะ ส่วนธนาคารธกส ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็จะได้รับเงินเร็วที่สุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ ก็จะได้รับเงินเร็วที่สุดตามที่กล่าวมานะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว มีคำว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะคะ สถานะนี้นะคะ สถานะสีเขียวนะคะ ก็ยืนยันว่าจะได้รับเงินแน่นอนนะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บตกการจ่ายเงินสำหรับคนที่ได้สถานะสีเขียว เมื่อเดือนเมษายนแล้วก็ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคมนะคะ โดยยอดที่ทางกระทรวงการคลังจะต้องโอนภายในรอบนี้ก็คือจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะคะ ซึ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า พฤษภาคมก็จะโอนให้อีกจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะคะ ก็มาจากการตกค้างจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคมก็จะโอนให้อีกจำนวน สามจุดสอง ล้านคนนะคะสำหรับผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์และผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ แล้วก็ผู้ที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับเดือนที่สองแล้วก็เดือนที่สามนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินตรงกับวันที่ที่ได้รับในเดือนแรกนะคะ เช่นเดือนแรกได้รับเงินวันที่ เก้า เมษายน เดือนต่อมาแล้วก็เดือนสุดท้ายก็จะได้รับเงินวันที่ เก้า เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ